สวัสดีครับพบกับพี่ฟิล์มอีกแล้วนะครับใน Brookhaven วันนี้นะครับเราอยู่กับน้องๆ FC ของเราเช่นเคยเลย วันนี้มาด้วยชุดนักเรียนด้วยนะ เพราะวันนี้นะครับเราจะพาน้องๆของเรามา roleplay เป็นนักเรียนใน Brookhaven นั่นเองในรอบนี้นะครับก็จะมีนักเรียนแล้วก็จะมีในส่วนของคนที่ roleplay เป็นพ่อค้าแม่ค้าหน้าโรงเรียนด้วยนั่นเอง เพราะวันนี้นะครับเราจะจำลองตั้งแต่อยู่หน้าโรงเรียนเลยนะครับแบบไปรับนักเรียนมาส่งที่หน้าโรงเรียนแล้วก็ซื้อของหน้าโรงเรียน เข้าแถวเคารพธงชาติ แล้วเราก็จะพาน้องๆนะครับไปเข้าชมรมกันนั่นเอง โดยนักเรียนวันนี้นะครับก็จะมีชมรมเป็นของตัวเอง โดยชมรมก็จะมีเป็นชมรมดนตรีนะครับชมรมดนตรีไทย ดนตรีสากล ชมรมทำอาหาร ชมรมกีฬานะครับ ชมรมฟุตบอล หรือว่าจะเป็นชมรมอะไรก็ได้ ที่น้องๆชอบนะครับ สามารถ create กันได้แบบเต็มที่เลยนั่นเอง แล้วแต่น้องๆจะไปตั้งชมรมและไปจองห้องในโรงเรียนกันนั่นเองสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามา roleplay โรงเรียนด้วยกันแบบนี้ หรืออยากจะเข้ามาเป็นนักเรียนเข้ามาเป็นพ่อค้าแม่ค้า หรืออยากจะเข้ามาเป็นคุณครูนะครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามกดไลค์คลิปนี้และที่สำคัญนะครับอย่าลืมที่จะกดเข้า Discord ใต้ description ในกันด้วยนะครับใน Discord นะครับก็จะมีการแจ้งเตือนการทำคลิป แล้วก็จะมีแจ้งเตือนอื่นๆนะครับสามารถกดเข้ามาได้กันเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า วันนี้มีน้องๆคนไหนที่ได้เป็นแม่ค้าและเป็นนักเรียนกันบ้าง มีใครกันบ้างมาดูกันเลย เรามาเริ่มกับคนแรกนะครับ นี่เลยเป็นน้องออมนั่นเองอุ้ยคนนี้ใครคนนี้ใครนี่คนน้องการ์ตูนนี่ลุงการ์ตูนนะครับคนต่อมาก็จะเป็นลุงนอยนี่อันนี้ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้านั่นเองนะครับของเรานะโรงเรียนวันนี้มีประมาณ3 ล้าน คนต่อมาก็จะเป็นน้องเทนนะครับนี่ก็จะเป็นนักเรียนและน้องต้นข้าว น้องก้าวนะครับ น้องแฟง น้องนัว น้องเอิร์ธโอ้โหนักเรียนทำไมแต่งตัวโอ้โหฉ่ำมากผิวขาวสุดๆคนต่อมาก็จะเป็นน้องสตาร์บัคนะครับน้องมิ้นน้องชิน น้องนาน่าน้องคุโระอะไรเนี่ยคิโรคุโระน้องไมกี้น้องนิชคุณน้องพอสน้องเอกน้องดรีมนั่นเอง และนี่นะครับก็คือนักเรียนและพ่อค้าแม่ค้าประจำเซิร์ฟนี้ของเรานั่นเอง ถ้าพร้อมกันแล้ว นักเรียนแยกย้ายกันไปเสกบ้านนะครับเดี๋ยวคุณครูจะขับรถไปรับเด้อส่วนพ่อค้าแม่ค้าไปหน้าโรงเรียนเลยพ่อค้าแม่ค้านะครับสามารถไปเสกร้านนะครับทำร้านหน้าโรงเรียนเลยนะครับจับจองได้เลยนะ แบบร้านจะเอาใหญ่ขนาดไหนก็ได้เนาะเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าตอนนี้ก็คือมีกันอยู่ประมาณ3 ล้านเนาะก็คือไม่น่าจะซีเรียสไม่น่าจะอะไรมากแล้วน้องสามารถ create กันได้แบบเต็มที่จะเหลือ2 ล้านหรือเปล่ามานี่ก่อนโอ้เหมือนจะอยู่กัน2 คนหรือเปล่าอาจัดกันเลยนะครับ1 ล้านนี่ก็สามารถอยู่ได้กี่คนก็ได้นั่นแหละที่จริงอ่ะแต่ก็มีกัน3 ล้านนะครับว่าพยายามอย่า <laughs> แยกกันอยู่เนาะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีร้านน้อยนี่นะครับถ้าไปรวมกันอยู่เยอะก็จะร้านน้อยนะครับเขาแย่งที่อ๋อเขามาแย่งที่เขาตีกันแย่งที่นะครับนั่นน่ะพ่อค้าแม่ค้าแย่งที่ทำไมไม่ปักป้ายตีกันแล้วตีกัน โอ้ยหนูพื้นที่เยอะแยะครับผมมาตรงนี้ก็ได้เนี่ยตาน้อยมาตรงนี้ก็ได้ตาน้อยตรงนั้นให้ออมสินไปก็ได้ครับมาตรงนี้เราอันนี้มาเน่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 โลกเดี๋ยวเราจะรอนะครับเราจะมาตกแต่งโรงเรียนด้วยเนาะเราก็จะรอน้องๆเขาแต่งบ้านนะครับแล้วก็ไปอยู่ประจำบ้านของตัวเองแล้วก็ใส่ชุดนักเรียนให้พร้อมแล้วเราก็จะไปรับนักเรียนนะครับมาที่โรงเรียนของเราเราจะทำเสาธงให้เรียบร้อยก่อนมาเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยแล้วกันตอนนี้นะครับเราก็ทำตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เป็นเสาธงนะครับพร้อมกับที่เข้าแถวเคารพธงชาติอยู่ตรงด้านนี้นะครับเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มีร้านนะครับมีร้านค้ามาเปิดด้วยนี่เป็นร้านอะไรเอ่ยร้านน้ำหวานลุงการ์ตูนเนอนี่มาเปิดแล้วนะครับหนึ่งร้านเก๋มากสวยน่ารักเดี๋ยวดูซิว่าลูกค้าร้านนี้จะเยอะหรือเปล่าน้ำหวานนี้บอกกันเลยว่าเป็นของที่แบบว่ากินตอนเช้าทำให้อารมณ์ดี <laughs> ก็ต้องแบบนิดนึงเนาะมันก็ต้องมีกงมีกินหน่อย ตรงนี้เหมือนจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่ก็จะเป็นของน้องออมสินนะครับนี่เลยอยู่ตรงด้านนี้มีจุดต่อแถวให้กับเด็กนักเรียนด้วย ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นร้านอาหารเช้านะครับของน้องตาหน่อยนั่นเอง ก็จะมีนะครับเป็นถังน้ำแข็งนี้เขาก็จะมีถังน้ำแข็งเนาะเขาแช่ของเอยดงเอยใดเอาไว้ข้างในด้วย ติดต่อนะครับ1 2 3นี่ครับสามารถติดต่อรับถังน้ำแข็งได้เก๋มากเลยเวลาถังน้ำแข็งหมดใช่ไหมน้ำแข็งหมดเลยประมาณนั้นเสาธงคร่าวๆก็คือประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปรับนักเรียนของเรามากันนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวให้ลุงลุงป้าป้านะครับที่อยู่หน้าโรงเรียนแต่งร้านของตัวเองให้เสร็จก่อนนะครับเราจะไปรับนักเรียนมาที่โรงเรียนของเราเราจะมาเข้าแถวเคารพธงชาติกันนั่นเองมาครับทุกคนได้เวลาไปรับนักเรียนกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเสกรถของเรากันเลยแล้วกันนะครับเป็นรถโรงเรียนของเราวันนี้โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนวัดโคกหนองแมวนะโอ้โหรถไม่โหลดมาแค่นั้นป่ะเดี๋ยวเราจะไปรับนักเรียนในโซนของบ้านหลังที่ 17 กันก่อนแล้วกันนะครับก็จะว่าจะมีนักเรียนประมาณกี่หลังนะครับเราก็จะรับมาส่งก่อนให้เรียบร้อยนั่นเองเดี๋ยวเรารับจากฝั่งด้านบนก่อนแล้วกันนะครับโอ้โหมีน้ำตกด้วยอะไรมันจะเวอร์อะไรมันจะวังขนาดนั้น สวัสดีครับอันนี้มีใครบ้างเอ่ยมีน้องเอกใช่ไหมน้องเอกขึ้นรถมาเลยครับผมขึ้นรถมาเลยอันนั้นเพื่อนเราอีกคนนึงหรือเปล่าขึ้นรถมาด้วยครับสวัสดีค่ะคุณครูฟิล์มสุดหล่ออุ้ยตายแล้วมันจะชมอะไรขนาดนั้นอันนี้อะไรน้องก้าวขึ้นรถมาเรียบร้อยแล้วนะครับบ้านข้างบนสวยนะเนี่ย create มากน่ารักสุดๆอุ้ยเรือข้างหลังเรือข้างหลังอีกหลังนึงนู่นเดี๋ยวขึ้นไปรับตรงนู้นด้วยนะครับเป็นบ้านหลังที่33นั่นเอง สวัสดีครับน้องพอสใช่ไหมเอ่ยมาขึ้นรถครับไปโรงเรียนไปโรงเรียนขึ้นรถมาเลยนะครับมาเดี๋ยวเราจะไปรับอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือด้านล่างนั่นเองโอ้โหรถชนรถชนรถชนวันนี้ roleplay โรงเรียนของเรานะครับจะให้นักเรียนไปทำในส่วนของชมรมของแต่ละห้องนั่นเองอย่าลืมไปจัดชมรมของตัวเองด้วยเด้ออันนี้ใครเอ่ยโอ้อันนี้แก๊งสภานักเรียนใช่ไหมเนี่ยมีน้องนัวน้องนานน่านี่น้องเอิร์ธน้องอะไรนี่โชระนะครับมาขึ้นรถมาเล ย อันนี้แก๊งสภานักเรียนเนาะเก้าอี้นั่งหน้าบ้านเขาเลิศมากเลยอ่ะมาฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้มีใครเอ่ยฝั่งนี้ก็จะมีน้องต้นข้าวนะครับ กับน้องเทนมาขึ้นรถครับเดี๋ยวเอาไปส่งไว้ที่โรงเรียนเลยแล้วกันมาขึ้นรถมาขึ้นรถมา อย่าตกรถเด้อพี่อย่าตกรถขึ้นรถมาเลยครับเอาใครตกรถนะที่นั่งพอไหมที่นั่งพอไหมที่นั่งพอไหมเนี่ยใครที่นั่งเพื่อนไม่พอครับพี่ให้นั่งบนเครื่องตัดหญ้ามาแทนก็ได้ <laughs> มาโอ๊ยรถเราแบบแน่นไปด้วยผู้คนนะครับมาเดี๋ยวเราจะเอาเซตนี้ไปส่งที่โรงเรียนนะครับเวลานักเรียนลงรถแล้วให้นักเรียนนะครับสามารถจัดแจงชุดของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับเป็นชุดนักเรียนไทยให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนนะครับซื้อของหน้าโรงเรียนเลยนะมีร้านมาเปิดวันนี้3ร้านเนาะไปได้เลยครับเชิญเลยเชิญเลยลงเลยครับลงเลยเดี๋ยวคุณครูขอไปรับฝั่งนู้นก่อนนะน่าจะมีอีกประมาณสักโอ้โหหลายหลังมากเลยเยอะมหาศาลเลยข้างบน สวัสดีครับโอ้โหบ้านมันเรืองแสงขนาดนั้นบ้านหนูสว่างมากลูกสตาร์บัคดีมไมกี้ขึ้นรถครับมาขึ้นรถมาเลยขึ้นรถมา let's go let's go ฝั่งนี้มีใครนิชคุณขึ้นรถมาจ้า อุยแต่บ้านสว่างมากเลยนะหนูบ้านหนูแบบ ข้างบ้านนอนได้ไหมเนี่ยสว่างสวัยขนาดนี้โอ้โหฝั่งนี้บ้างนะครับก็จะเป็นน้องแฟงครับน้องแฟงขึ้นรถมาเลยโอ้นักเรียนฝั่งนี้มีไม่เยอะนะครับเดี๋ยวพี่จะเอาไปส่งไว้ที่โรงเรียนเลยแล้วกันเนาะให้กับนักเรียนนะครับได้ไปเลือกซื้อของหน้าโรงเรียนนั่นเองเดี๋ยวพี่จะไปเดินตรวจด้วยวันนี้เป็นครูเวรนะจะต้องไปเดินตรวจนะครับว่าวันนี้มีร้านอะไรมาบ้างนั่นเองไปเก็บค่าที่นะครับของแต่ละร้านด้วย ไหนไหนไหนเดี๋ยวนักเรียนไปส่งก่อนโอ้ยตอนนี้ไฟเขียวแล้วไป let's go ไฟเขียวเชิญนักเรียนลงรถได้เลยจ้าไปไปไปทุกคนแยกย้ายกันใครจะไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้บอกวันนี้จะคุณปวดท้องเข้าห้องน้ำไม่ใช่เหรอลูกไปเข้าห้องน้ำเลยไปเข้าห้องน้ำไปไปลงรถแล้วไหนมาดูซิวันนี้พ่อค้าแม่ค้ามาเปิดร้านไหนบ้างเดี๋ยวเราจะไปเดินเช็คกันด้วยวันนี้เราเป็นคุณครูเวรนะจะต้องไปเดินเช็คด้วยว่าวันนี้คุณครูหรือว่าร้านไหนนะครับที่แบบจะต้องจ่ายค่าที่วันนี้บ้างมาเดี๋ยวเราจะมาดูร้านนี้เลยอันนี้เป็นร้านล็อก A1 ใช่ไหมเนี่ยเป็นร้านขายอาหารเช้าไว้พ่อค้าขายของก่อนก็ได้ครับผมวันนี้แบบพ่อค้าเป็นยังไงบ้างสวัสดีครับพ่อค้าเป็นยังไงบ้างนะครับสวัสดีครับพ่อค้าร้านล็อก A1
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับวันนี้แบบลูกค้าแบบอยู่ซกเซานะเนี่ยเขาไปร้านนู้นใช่ไหมที่เขาเปิดใหม่ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนู้นกันเป็นยังไงบ้างวันนี้ขายดีไหมครับ
นี่ก็ขายดีอยู่ครับใช้ได้อยู่
พ่อค้าเอา2ล็อกใช่ไหม2ล็อกเนาะเป็นร้านอาหารเช้ากับขนมขบเคี้ยวตรงนู้นพ่อค้าเดี๋ยวพ่อค้าจ่าย2ล็อกเลยนะวันนี้
ใช่ครับ ครับ
โอเคเดี๋ยวคุณครูเดี๋ยวเราขายของให้นักเรียนก่อนเดี๋ยวครูจะซื้อของด้วยเหมือนกัน
โอเคครับเอาอะไรล่ะเอาอะไรเอาอะไร
เอาไข่กระทะหนึ่งที่
โอเคครับแป๊บนึงนะ25 บาท25 บาท
สแกนครับแกน
ครับแกนเลยหน้าร้าน
งั้นเอาพ่อค้าเดี๋ยวของผมเอาเป็นไก่แล้วกันเนาะเป็นไก่ทอดอัน
ครับ
โอเคครับ
เนี้ยที่อยู่หน้าร้านแล้วก็เอาน้ำเป็นชาเขียวหนึ่งที่เอาขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพ่อค้ากินด้วยเหรอทำไมพ่อค้ากินก่อนเอามาให้เราพ่อค้าชิม
นี่ครับไก่ทอดชาเขียว ยังไม่ได้กินครับไม่ได้ชิม
ไม่ได้ชิมไม่ต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้อ๋อปากหลอ
แค่ ปากหลอดปากหลอด
ทำไมต้องไปปักที่ปาก
หลอดมันอยู่บนหัวครับ
หลอดมันอยู่บนหัวโอเคโอเคเอามาครับชาเขียวผมยังไม่ได้เลยครับพี่ยื่นให้ผมไม่ให้ผมอ่ะขอบคุณครับไหนมาดูร้านนี้หน่อยร้านนี้อุ้ยของคึกคักมากเป็นยังไงเนี่ยโอ้โหลูกค้าหนาแน่นมากเป็นร้านอาหารตามสั่งป้านวลโอ้โหป้านวลมาเก็บค่าเช่าครับผมวันนี้ผอ.ให้มาเก็บค่าเช่าแล้วมาป้านวลค่าเช่ามาจ้ากี่บาทละจ๊ะเท่าเดิมเลยจ้า103 บาทเท่าเดิมเลยขอบคุณครับป้านวลขายดีๆนะเนี่ยอุ้ยลูกค้าเยอะมากเลยขอถามหน่อยดิเนี่ยในนี้ไหนใครเปิดไมค์ได้บ้างเนี่ยร้านนี้อร่อยไหมเนี่ยโอ้โหลูกค้านวมเยอะมากเลยนี่จะคุณเป็นยังไงเนี่ยอาหารอร่อยไหมลูก
อร่อยมากครับ แต่ก็อร่อย
ก็อร่อยดีแล้วเป็นยังไงในอาหารนะมันเป็นยังไงรสชาติป้านวลทำแซ่บไหม
ป้านวลเขาทำหมาไม่กินแต่คนกินครับคนกินแน่นอนอร่อยมาก
โอ้โห หมาไม่รับประทานแต่คนต้องรับประทานเพราะมีร้านเดียวใช่ไหมโอเค
เฮ้ยผมก็กินนะพี่โคตร
อร่อยด้วย
ครับ
อร่อย
ผมก็กินแปลว่ามันอร่อยอยู่ใช่ไหม
ใช
อร่อย่มากหมาไม่กินแต่คนกินพี่สัตว์ไม่กินก็คนไม่กิน
หมาไม่กินแต่คนกินโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปเก็บร้านนู้นก่อนไหนมาดูร้านนู้นหน่อยสิสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้โหมาแต่ไกลเลยโอ้ร้านน้ำหวานคนคึกคักมากเติมน้ำตาลกันแต่เช้าเลยเต็มไปหมดสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าครูฟิล์ม
มาเก็บค่าเช่าจ้าเหมือนเดิมเลยเตรียมไว้ให้หนูยังจ้า
เตรียมแล้วจ้า
โอเคผอ.ให้แบบเก็บค่าเช่าเดือนนี้รอบเดียวเลยปกติเราเก็บทุกอาทิตย์รอบนี้เก็บรอบเดียวเดือนนี้เก็บครั้งเดียววันนี้ผอ.ใจดีว่าขายได้ดีมากอย่างเงี้ยชอบผอ.ชอบโอเคนะงั้นก็ขายของไปเลยวันนี้เดี๋ยวหนูเอาเป็นน้ำโกโก้หนึ่งที่ทำให้หนูด้วย
ได้จ้ะนี่จ้ะแล้ว
ฮะ ป้ารีบหรือยังไงไล่รีบไล่หนูเหรออันนี้เงินครับนี่เงินนะโอเคโอ้โหลูกค้าต่อแถวกันเต็มไปหมดเลยอันนี้เขายืนทำอะไรกันยืนไว้อะไรกับเสานกหรืออะไรเนี่ยหนูยืนทำอะไรกันลูกหนูหัวเราะใจพี่
หนู
ทำอะไร
หนูกำลังยืนนั่งมองต้นไม้ที่แสนสวยงามค่ะ
หนูยืนหนูไม่ได้นั่งแล้วหนูใส่ปีกผีเสื้อมาทำไมกันเป็นแฟรี่กันเหรอลูก
ใช่เลยค่ะหนูเป็น fairy ค่ะเป็นนักเรียนที่แบบโอ้
โอ้เลยยืนกันออกันเต็มไปหมดเลยนะตรงนี้หน่อยสิคุณครูบอกกี่ครั้งแล้วเอิร์ธอย่าย้อมผมมาโรงเรียนทำไมย้อมสีชมพูล่ะฮะมาโรงเรียนเนี่ย
หนูไม่ใช่เอิร์ธค่ะหนูชื่อน้องเกาลัดค่ะ
เอานี่ไม่ใช่เอิร์ธเหรอเนี่ยการแต่งตัวแบบนี้คือเอาอันนั้นเอิร์ธอ๋อครูจำผิดครูขอโทษหนูชื่ออะไรนะ
ชื่อน้องเกาลัดเข้าใจค่ะ
หนูทำไมย้อมผมสีชมพูมาโรงเรียนล่ะเขาให้ย้อมผมดำนะแล้วลิ้นใครเมื่อกี้เนี่ยมาอยู่บนหน้าจอฉัน
พี่นิชคุณเขาให้หนูย้อมผมแบบนี้อะค่ะ
หนูไว้ดูดีๆนะอย่างเอิร์ธเนี่ยเขาเป็นฝรั่งเห็นไหมดูเนี่ยเขายิ้มหวานเขาเป็นฝรั่งผมเขาก็สีนี้แหละแต่หนูนี่เป็นอะไรฝรั่งเหรอทำไมถึงผมสีชมพู
เป็นคนในประเทศฟลอปทอปิกาค่ะหนูเพิ่งย้ายมา
อ๋อเป็นต่างชาติเพื่อนหนูเยอะเนาะยืนกันเต็มเลยกันเยอะอายะเป็นแบบโอ้โห
ไว้อะไร
ไปนักเรียนนักเรียนหมดเวลาพักแล้วไปเข้าแถวมาใครอยู่ห้องหนึ่งมานี่ครับใครอยู่ห้องหนึ่งมานี่เลยนายห้องหนึ่งมาต่อแถวตรงนี้ ห้องสองต่อแถวตรงนี้ ห้องสามต่อแถวตรงนี้เลย เดี๋ยวรอบนี้นะครับ เราจะให้นักเรียนเนี่ยหนูทุกคนเนี่ยไปเข้าชมรมพวกหนูเตรียมกันด้วยนะใครอยู่ชมรมอะไรไปจัดห้องชมรมตัวเองให้สะอาด วันนี้คุณครูจะไปตรวจพร้อมกับผอ.นักเรียนเตรียมตัวกันให้พร้อมนะ เข้าใจไหมวันนี้เคารพธงชาติเราขอ cancel 1วันให้กับนักเรียนทุกคนไปเตรียมห้องชุมนุมของตัวเองให้พร้อม เข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจเข้าใจค่ะ
โอเค ไปจัดเลยเชิญเลยนักเรียนทุกคนไปจัดห้องชมรมของตัวเองให้เรียบร้อยเชิญเชิญเชิญมาครับผมได้เวลาไปตรวจชมรมนักเรียนกันแล้ว นี่เรามีผอนะครับเป็นแขกรับเชิญมาอีกหนึ่งคนผอดูตีนทำไม ดูรองเท้าตัวเองเหรอครับผอหรืออะไรรองเท้ามันเปื้อนเหรอ
ครับ มันต้องเงาวับนิดหน่อยครับ
นู่นครูอีกคนหนึ่งลอยไปแล้วลอยไปแล้ว
อุ้ย
ไป
ผิดจรวด
ตรวจชมรมนักเรียนลงมา ตรวจชมรมนักเรียนไหนมาเริ่มกับชมรมแรกเลยไหมชมรมการแสดงเนี่ยอยู่ตรงมุมนี้มาหน่อยไปดูหน่อยซิเขามีอะไรกันชมรมนี้เอาเชิญท่านผอด้านในเลยครับผมท่านผอ
ใช่ครับ
ไปท่านรองผอเข้าไปด้านในเลยครับ ท่านรองผอมาโอ้มีที่นั่งแล้วหนูต้องนั่งข้างก็ได้ครับพี่โอเคผอนั่งตรงนั้นไปมาครับผมเริ่มเลยไหนการแสดงเป็นยังไงสวัสดีครับชมรมการแสดง
สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจะมีบทละครสั้นจากชุมนุมของพวกเรานะคะคือเด็กชายกับคุณครูค่ะ
ครับผมเริ่มได้เลยพี่มีเวลา2 นาทีเริ่มเลย
คุณครูเก่งคุณครูไมกี้ครูประจำชั้นใจดีแต่อยากให้นักเรียนตั้งใจสตาร์บัคนักเรียนชายขี้เกียจแต่ชอบเล่นมากกว่าคุณครูเก่งนะคะคุณครูเก่งวันนี้เราจะมีการเรียนคณิตศาสตร์พื้นฐานใครสามารถอธิบายสูตรนี้ได้บ้างเด็กชายสตาร์บัคยกมือขึ้นผมตอบได้ครับครูครูเก่งดีมากค่ะไหนลองอธิบายให้เพื่อนฟังมีเสียงจากในห้องดังขึ้นมาครูครับผมว่าเรียนไปก็ไม่เห็นไปได้ใช้เลยครูเก่งหันไปตั้มหันไป
เอาจริงๆดิบทอย่างนี้จริงๆครับเอาต่อเลยครับ
สตาร์บัคที่เรา ครูเก่งหันไปสตาร์บัคที่เราเรียนวันนี้อาจจะยังไม่รู้สึกว่ามีประโยชน์แต่วันหนึ่งเธอจะได้ใช้มันแน่นอนเฮ้ยนี่เพื่อนทำไมไม่ฟังครูเลยวะเดี๋ยววันจริงก็ทำข้อสอบไม่ได้หรอกเพื่อนในห้องช่างเหอะเอาหน่าเดาเอาก็คือเดาไงสตาร์บัคถอดหายใจถ้าเดาได้จริงๆครูคงไม่ให้เรียนหรอกเสียงในสตาร์บัคเดินเข้าไปหาคุณครูไมกี้ครูครับผมขอโทษนะครับวันนี้ผมไม่ค่อยได้ตั้งใจเรียนเลยเพราะว่าวันนี้มีแต่เพื่อนในห้องคอยพูดแทรกครับคุณครูไมกี้ไม่เป็นไรหรอกแค่เธอ ยอมรับผิดและพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ครูก็ดีใจแล้วสตาร์บัคครูครับพรุ่งนี้ผมอยากลองตอบหน้าห้องดูบ้างจะได้ไม่อายเพื่อนครับครูไมกี้ดีมากสตาร์บัคครูจะรอฟังคำตอบของเธอละครสั้นจบลงแล้วค่ะ
ผอคิดว่ายังไงครับ
ก็คิดว่านักเรียนของโรงเรียนนั้นนะครับก็มีทักษะการแสดงที่เยี่ยมมากโดยเฉพาะผู้คนที่เล่าเรื่องนะครับ
ผอกล้า
ก็ถือว่าดีมากครับ
ผอถือว่ากล้าพูดมากว่าทักษะด้านบนเวทีเป็นทักษะที่ดีทักษะเลิศเลิศมากผอนี่เห็นบอกนู่นลองผอให้ 5 ดาวเลย
เลิศครับ อุ้ย
เห็นไหมครูอย่างผมไม่มีสิทธิ์พูดขอไม่แสดงความคิดเห็น <laughs> ไปครับผอตามมาลองผอเดินมา ไปที่อื่นกันต่อมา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 ข้างหลังใช่ไหมรอบนี้ไปข้างหลังแล้ว มาเลยข้างหลังเขาเป็นชมรมกีฬานี่เขาออกกำลังกายกันท่านผอเห็นไหมน่าอึบอึบเออนั่นน่ะเขาแบกกระเป๋าไปด้วยเหมือนพร้อมกลับบ้านตลอดเวลา <laughs> เขารีบหรืออะไรนะผอดูซิโอ้ยตายแล้วเขารีบกลับบ้านหรือเปล่าไหนมาดูซิชมรมนี้มีใครเปิดไมค์ไหมครับผมสวัสดีครับไม่มีเขาเตะบอลนี่เขาเตะบอลเข้าโก เห็นไหมนี่ผอกำลังซ้อมเตะบอลกันอยู่ เราจะต้องเพิ่มงบให้กับชมรมนี้นะเพราะเขาดูดิเขาตั้งใจซ้อมมากแม้กระทั่งสนามบอลเขาโดนยึดโดยชมรมชิงช้าสวรรค์ไปแล้วเขาก็ยังตั้งใจทำอยู่เห็นปะเออเก๋ เลิศอยู่ปะมาดูชมรมต่อมาบ้าง ชมรมนี้ก็จะเป็นชมรมเกี่ยวกับอะไรชมรมทำอาหารเหรอโอ้มีชมรมทำอาหารด้วยอยู่ตรงด้านนี้ ส่วนชมรมชิงช้าอยู่ตรงด้านนู้นเนาะนี่ชมรมทำอาหารมีแอร์ด้วยโอ้โหเราติดแอร์ข้างนอกเลยเหรอผอนี่ไงซ่อนเหตุค่าไฟ
อุ้ย พอ ผอว่าแอร์แต่แอร์ตราแม่น้องนาน่าแน่เลย
ใช่ไหมพอแต่มันเปิดประตูทุกมุมเลยนะ ไม่เปลืองไฟใช่ไหม
โอ้สงสัยต้องตัดงบแล้วเนี่ยถอนแอร์ออก
อ๋อค่ะแม่ <chuckles>
สวัสดีครับหัวหน้าชมรมอยู่ไหนเอ่ยมีหัวหน้าชมรมไหมเนี่ยไม่มีอ้าวที่นี่ส่งงบยังไง
หนูค่ะ
ครับไหนหนูคนไหน
หนูคนด้านหลังสุดค่ะ
หนูเดินมาด้านหน้าหน่อยมาหวัดดีท่านผอสิเนี่ยกับท่านรองผออย่าหัวเราะท่านรองผอนะท่านหัวเราะเหรอ <laughs> หัวเราะท่านรองผอได้ยังไง
หวานเจค่ะผอ
โอ้ยไม่ต้องก้มขนาดนั้นลูกหรือจะถอนใส่บัวลึกอะไรขนาดนั้น
ผอบิน
ผอกลัว
<laughs> เอาไหนลองมา present หน่อยสิตรงนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ยหาชมรมเราเนี่ยติดแอร์กันเนี่ยเย็นฉ่ำกันเต็มห้องครัวเลยเนี่ย
ชมหนูนะคะ จะมีโต๊ะทำอาหารหลายหลายโต๊ะเลยค่ะ และตู้วัตถุดิบค่ะสามารถไปหยิบได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
นอกจากหนูจะเป็นชมรมอาหารแล้วหนูเป็นชมรมโยคะด้วยเหรอหรือยังไงเพื่อนหนูโยคะโชว์อาจารย์ใหญ่ไปแล้วหนึ่งแมตช์เมื่อกี้นี้น่ะ
ส่วนโซนด้านนี้นะคะ สามารถได้ค่ะ นั่งได้จริงนะด้วยค่ะ
ครับผมโอเคผอว่ายังไงชมรมนี้เราควรเพิ่มงบหรือเราควรตัดงบดี
เราควรตัดงบบวกเอาแอร์ตาแม่น้องนาด้าออกครับ
ผอฟังหนูก่อนค่ะแอร์ตาแล้วแอร์ตานี้เป็นแอร์ที่ไม่ต้องจ่ายค่าไฟค่ะ
โอ้โหแอร์ไม่ต้องจ่ายค่าไฟด้วย เก๋ไฟไหม้ห้องครัวแล้วครับ ดูแลห้องครัวตัวเองด้วย
โซลาร์เซลล์ไป
มาฝั่งนี้บ้าง ชมรมชิงช้าสวรรค์นี่
ชมรมดนตรี
เอาดูดิเอาเลิศไหมคิดว่ายังไงผอรู้จักไหมผอดูชิงช้าสวรรค์ไหมเนี่ย
ผอไม่ดูครับผอไม่ดูแต่ติดตามรายการดูทุกเพลงฟังทุกเพลงแต่
โอ้
ลองไม่ดู
ไม่เคยดู
เอาโอเคอาร์ตไหนพอดูซิเหมือนไหมนะเขาทำคืออยู่นะเต้นกันใหญ่เลยนะเรามากัน3คนทำไมตอนนี้เรามี4คนเรามีคุณครูที่ปรึกษาชมรมเหรอหรืออะไรมาจากไหนอีกคนหนึ่งก็ถือว่าเป็นชมรมที่ดีเนาะเป็นชมรมที่ทำออกมาได้เลิศเลยแต่สวยนะสวยเนาะว่าไปแล้วก็สวยดีเก๋อยู่มันมีอีกชมรมหนึ่งผอเป็นชมรมดนตรีด้านบนผอเดินตามมาเลยผอมาเป็นชมรมดนตรีครับชมรมนี้เราเคยได้ถ้วยรางวัลมาแล้วมากกว่า3ถ้วยรางวัลนั่นเองเป็นถ้วยแบบก๋วยเตี๋ยวถ้วยจานหม้ออะไรอย่างเงี้ยเราได้มาจากชมรมนี้เลยเพราะเราขโมยเข้ามาอีกทีหนึ่งมาสวัสดีครับผมหัวหน้าชมรม
อ๋อ
สวัสดีครับผมชื่อนิชคุณนะครับและตอนผมก็เป็นสมาชิกคนเดียวของชม
เอาแล้วคนอื่นไปไหนหมดล่ะ
<laughs>
ไม่มีครับผมชมรมดนตรี
เอ้า
<laughs>
ตอนนี้มีแค่ผมคนเดียวแต่ผมไม่เห็นว่าเป็นปัญหาอะไรเลยครับเพราะว่า
อ๋อ โอ้เลิศ
ผมเชื่อว่าเริ่มต้นจากจุดเล็กๆสามารถเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ได้ถ้าเรามีคนที่รักในสิ่งเดียวกันครับผมสร้างชมรมนี้ขึ้นมาเพราะว่าผมรักเสียงชอบเล่นกีตาร์ร้องเพลงและมีพื้นที่ให้ทุกคนกันได้มาเจอได้มาพูดคุยได้มาเล่นได้ทำสิ่งที่รักร่วมกันไม่ว่าคุณจะเล่นเป็นหรือไม่ไม่ว่าคุณจะชอบเพลงแนวไหน
นี่ เดี๋ยวแป๊บนึง ครูขอขัดนิดนึงหนูท่องบทอยู่แล้วลูก <laughs> ครูรู้เลยว่าหนูท่องบทอยู่ครูแบบชัดมากครูเคยเห็นแบบนี้มาแล้วหลายคนมากหนูจะตั้งใจมามีคนกันแบบเสียงมันจะเป็นเสียงที่เรียบเหมือนกันหมดเลยท่องบท
เราไปกันเถอะเรา
เอามาครับข้างในครับมาดูข้างในบ้างเป็นยังไงบ้าง
เป็นเอาไว้ซ้อมดนตรีส่วนใหญ่แล้วก็เป็นอันนี้ก็จะเป็นตู้เก็บโน้ตครับข้างบนก็จะเป็นถ้วยรางวัลที่เราได้มา
ผอ.
ครับ
โชว์การเล่นเปียโนไปแล้วนี่หนูดูเนี่ยผอ.เป็นแชมป์เปียโน804,000 สมัย รู้เห็นไหมผอ.นี่ตบมือให้ท่านผอ.เลยสุดยอดมากอ่ะผอ.กลับพวกเราไปการประเมินวันนี้พอแค่นี้ก่อนวุ่นวายมากตอนนี้
ใช่ครับ
<laughs> ไม่ไหวแล้ว โอเคครับผมและนี่ก็คือคร่าวๆของวันนี้นะครับกับการ roleplay โรงเรียนนะครับโอ้โหนอกจากคุณครูจะเป็นอันนี้ได้แล้วคุณครูยังเล่นกีตาร์ได้อีกโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บาบุยครับ